สวัสดีจ้าป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้าวันนี้มีคนขอหมวกพระลายดอกพิกุลมานะคะเดี๋ยวป้าก็จะพาถักจริงๆอ่ะป้าพาถัก ลายดอกพิกุลเป็นผ้าพันคอไปแล้วนะคะมีทั้งแบบ4กลีบแล้วก็5กลีบ แล้วก็ถักแบบใช้ไหม3เส้นคือถักง่ายไม่เสียเวลาไม่เปลืองเวลา ก็คราวนี้เรามาถักเป็นหมวกกันนะคะ ก็ป้าจะใช้ไหมเส้นเล็กนะคะของป้าเนี่ย2เส้น2เส้นของป้ามันจะเท่ากับไหม4พายเส้นหนึ่งนะคะ พอเรามีไหม2เส้น ก็เลยต้องลองทำดูก่อนว่ามันโอเคไหมนี่คือ ควัก2รอบนะคะหนาไปไหม ก็หนาอยู่นะแต่ก็ได้อยู่ไม่หนามาก สำหรับใครที่จะทำถวายพระก็ใช้สีพระนะคะ พอดีป้า มี ไหมเหลือแล้วก็ ลอง เอาผสมกันดูสองสีนี้ป้าว่ามันจะน่ารักดี สีมัน อ่อนๆใส่กันน่าจะหวานดีค่ะป้าก็เลยว่าจะ เอาลองใส่กันดู ขึ้นต้นโซ่5ค่ะ ใช้ไหม2เส้นเท่ากับ4พายนะคะแล้วก็เข็มเบอร์5/0แทงที่โซ่แรกค่ะ ดึงรอหอขึ้นมาเลย เริ่มต้นขึ้นลายค่ะเนี่ยตรงเนี้ยพอเราดึงขึ้นมาใช่ไหมของป้าน่ะมันมี2เส้นอยู่แล้วไงแต่ถ้าใครเป็นไหมสีพายมันก็จะได้เส้นเดียวใช่ไหม แล้วถ้าเป็น เส้นเดียวมันอาจจะต้องควัก3ครั้งแต่ของป้าลองควัก3ครั้งแล้วมันหนาเกินไปนะคะป้าจะควักแค่2ครั้งนะ1 2เนี่ยดูสิ2เส้น2ครั้งนะ2 4 6 8ได้10ได้10เส้นแล้วอ่ะป้าก็พอแล้วนะคะดึงลอดเลยแล้วก็ล็อกไว้ เวลาขึ้นต้นขึ้นแค่กลีบเดียวค่ะแล้วทีนี้เราจะทำกลีบมาแบบนี้นะคะทำกลีบเฉียงมาตรงนี้แล้วก็มาลงตรงกลางอีกกลีบหนึ่งนะคะเป็น2กลีบ กลีบแรกดึงขึ้นค่ะ แล้วก็ลง2ครั้ง1 2เนี่ยหนาแล้วป้าว่าป้าพอแล้ว พันหัวเข็มเสร็จลงตรงกลางค่ะ1 2 จับไว้ ดึงทั้งหมดรวบค่ะ แล้วก็ล็อกไว้ จะเป็นตอนแรกขึ้นกลีบนี้ ตอนที่2ครั้งที่2 2กลีบนี้รวบกัน แล้วต่อไปครั้งที่3ก็2กลีบ ครั้งที่4ก็2กลีบไปเรื่อยๆนะคะ ลงตรงกลางด้วย ดึงขึ้นค่ะ ต่อไปกลีบ ที่3เดี่ยว1 2พันหัวเข็ม ลงตรงกลาง1เดี๋ยวนะ ป้าชอบเก็บปลายไหมไปด้วยค่ะ ดึงแน่นๆ2ได้แล้วนะคะ ดึงล็อก ล็อกไว้ด้วย ขึ้นกลีบต่อไป 1 2พันหัวเข็มเสร็จ ลงตรงกลางค่ะ 1 2ดึงลอดรวบเลยค่ะ รวบเสร็จล็อกไว้อีกทีหนึ่ง ก็จะได้ครึ่งวงแล้วนะคะ กลีบแรกขึ้นตรงนี้ใช่ไหมกลีบที่2ทำอย่างนี้กลีบที่3ทำอย่างนี้กลีบที่4ทำอย่างนี้นะคะมาเรื่อยๆจนรอบค่ะก็จะทำไปทั้งหมดให้ได้กลีบตรงกลางเนี่ย8กลีบนะคะ1 2 3 4ตอนนี้4กลีบแล้วทำไปให้ได้8กลีบค่ะ ป้าถักมาถึงกลีบสุดท้ายแล้วนะคะขึ้นไปแล้ว2ครั้งแล้วก็ควักตรงกลางอีก2ครั้งนี้นะคะ แล้วก็ดึงลอดหมด แล้วก็ล็อกไว้ เนี่ย นับกลีบตรงกลางนะคะ1กลีบตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 8ได้8กลีบแล้วทีนี้ทำตรงนี้ค่ะทำมาปิดนะคะ ก็ดึงขึ้นมาเหมือนเดิมเลยค่ะก็ควัก2รอบเหมือนเดิมเลย ควัก2รอบเสร็จแล้วก็มาลงตรงนี้ค่ะลงตรงกลีบที่จะปิด ดึงมา ล็อก ดึงขึ้นค่ะแล้วก็ลงกลีบเริ่มต้นเหมือนเดิมค่ะ1 2 2รอบ ล็อก ดึงขึ้นไปค่ะคราวนี้ เราจะเพิ่มกลีบนะคะเพราะถ้าลง1 2 1 2เนี่ยมันจะเป็น งองอเข้านะคะต้องมีการขยายให้มันบานออก ลง เหมือนเดิม2รอบ1 2แล้วก็มาลงตรงนี้ค่ะแล้วก็ลงตรงนี้นะคะ3ครั้ง1 3ที่นะคะ1กลีบ เนี่ย1กลีบ2กลีบแล้วก็ลงอีกทีหนึ่งค่ะขยับไปอีกที่หนึ่งนะคะ1 2แล้วก็ดึงลอดทีเดียว แล้วก็ล็อกไว้งี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ ถัดไปลงอีกแค่2กลีบนะคะ ควัก2ครั้งแล้วก็ควัก2ครั้ง ดึงลอดแล้วก็ล็อกไว้ นี่ ครั้งแรกเราขึ้นกลีบตรงนี้นะคะ แล้วครั้งที่2เราลง1 2 3แล้วครั้งที่3เราลง1 2แล้วต่อไปเราก็ลง3 3กับ2สลับกันนะคะ3 2 3 2ท่องไปนะคะ ขึ้นต้นดึงลงมา เกี่ยวไหม2ครั้ง1เกี่ยวไหม2ครั้ง2 1 2ได้3กลีบแล้วดึงรวบทีเดียวแล้วก็ล็อกไว้ ป้าก็ถักมาเรื่อยๆนะคะ3 2 3 2มาเรื่อยๆจน นี้นะคะ1 2 3กลีบอันนี้2กลีบนะคะต่อไปเป็น3กลีบค่ะ1 2ได้1กลีบ ควักลงตรงกลาง1 2ได้อีก1กลีบ ควักลง หลักสุดท้ายตอนจบนะคะลง ตรงกลางกลีบที่ขึ้นต้น2แล้วก็ดึงลอดหมดเลยค่ะ นี่ แล้วก็ดึงจบ ล็อกไว้ ก็จะได้แบบนี้นะคะคราวนี้ อีกกลีบหนึ่งปิดตรงนี้ค่ะ1 2ควัก2ครั้งแล้วก็ลงตรงกลีบตรงกลางนี้นะคะปิดจบ ดึงลอด วง นี่นะคะ ตอนนี้ก็จะได้2แถวแล้วนะคะแต่แถวเขาจะยาวเท่ากับที่เราดึงไหมขึ้นมานั่นแหละเนี่ยนะคะยาวขึ้นต่อไปขึ้นแถวที่3ค่ะดึงขึ้น2ครั้ง รวบ ล็อก1กลีบขึ้นต้นคราวนี้มันจะขยายขึ้นนะคะตอนแรกเนี่ยเราขึ้นแค่1ขึ้น1กลีบแล้วก็1 2 1 2ตลอดใช่ไหมคราวนี้แถวที่2เมื่อกี้นี้3ขึ้น1กลีบแล้วก็3 3กับ2สลับกันใช่ไหมคะคราวนี้จะเป็น3กับ3 3 2นะคะ3กลีบเนี่ย2ครั้งแล้วก็2กลีบครั้งหนึ่งค่ะ ขึ้นต้นมาแล้ว1กลีบนะคะแล้วก็ทำ3กลีบ2ครั้งค่ะ แทงลงไป2ครั้งได้1กลีบ ควักแล้วก็เนี่ยกลีบที่1อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะกลีบที่2อยู่ตรงนี้กลีบที่3อยู่ตรงนี้นะคะ ไล่ช่องมาเลย1ลง2ครั้ง ลง1ครั้งลง2ครั้ง ได้3กลีบแล้วนะคะก็ดึงรวบหมดเลย ล็อกไว้3กลีบอีกครั้งหนึ่งค่ะดึงขึ้นไป ลงไหมลงเข็ม1ลงเข็ม2ได้1กลีบ ลงเข็ม1ลงเข็ม2ได้2กลีบ ลงเข็ม1ลงเข็ม2ได้3กลีบ ดึงรวบหมดค่ะ ล็อกไว้ นี่ค่ะ ก็จะเป็นขึ้นต้นมา1หลักแล้วก็ขึ้น3กลีบ2ครั้งนะคะแล้วก็2กลีบครั้งหนึ่งค่ะ มันจะเป็นการขยายเพิ่มรอบหมวกนะคะ1กลีบ2กลีบ แล้วก็ล็อกไว้ นี่ได้แล้วนะคะก็จะเป็น ขึ้นต้น1กลีบ3กลีบ3กลีบแล้วก็2กลีบค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ ก็จะเป็น3 3 2 3 3 2นะคะ ลง2ครั้ง1กลีบ ลง2ครั้ง2กลีบ ลง2ครั้ง3กลีบ ดึงตึงตึง ดึงขึ้นมารวบทีเดียว ล็อกไว้ ลืมอะไรรู้ไหม <laughs> ลืมเปลี่ยนสี ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนให้มันเป็นลายใหญ่ๆหน่อย1 2 1 2 3กลีบนะคะอันนี้1 2ดึงลอดหมดเลย ล็อกไว้1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 3ก็เหลือ1 2 1กลีบ2กลีบล็อกไว้ เสร็จอีก1เซตค่ะ ก็ได้2เซตแล้วทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะจนรอบนะคะ ใกล้จะครบรอบแล้วนะคะ ก็ยากกับการดึงไหมแล้วก็ปล่อยไหมนั่นแหละ เพราะว่ามันต้องใช้ปริมาณไหมเยอะไง ต้องปล่อยไหมไว้ ไหมกับกิ่งกุลุดกุลุดอยู่ใต้โต๊ะนี่ละ ดึงล็อกไว้ สุดท้ายนะคะ 3 3 2 3 3 2 เราท่องมาเรื่อยๆนะ ตัวที่มันเพิ่มกลีบก็คือตัว3เพราะว่ารอบแรกเราขึ้น3แค่ครั้งเดียวใช่ไหม3 3กลีบ2กลีบ3กลีบ2กลีบสลับกันใช่ไหมคะ พอมารอบนี้3 3 2รอบต่อไป3 3 3 3 3อย่างนี้นะคะ3 3 3แล้วค่อย2นี้นะคะ เนี่ยได้แล้ว ถ้าเป็นหมวกเด็กก็ประมาณนี้แหละ เล็กๆ ถักจบค่ะเหมือนเดิมจบตรงนี้นะ แทงลงไป ดึงลอดขึ้นมาปิด แล้วก็ขึ้น แถวต่อไปค่ะ ดึงลอดปิด 1หลัก ตอนนี้ได้ประมาณนี้อ้อป้าว่าจะเปลี่ยนสีลืมอีกแล้ว ย่ายนี่แม่ลืมหน้าลืมหลังได้สีหวานๆไง ก็เปลี่ยนสีโดยนี่แหละนะคะ ดึงขึ้นมาผ่านห่วงขึ้นมาเลย เพราะว่าเราต้องดึงลอดห่วงอยู่แล้ว ดึงล็อกไปอีกทีนึงนี้ อยากเปลี่ยนสีเป็นสลับสีชมพูบ้างน่าจะสวย ป้าทำปมไว้ข้างหลังนะคะ ไม่ให้มันหลุด ก็ขึ้นกลีบเหมือนเดิมค่ะ ล็อก ต่อไปเราจะขยายหมวกเพิ่มขึ้นอีกนะคะ เพิ่มจาก3หลัก3กลีบ2ครั้งเนี่ยเป็น3กลีบ3ครั้งนะคะ1กลีบ 2 3